สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนนะครับกับผมชื่อนายนันทชัย แก้วคำนะครับรหัสนักศึกษา หกเจ็ดสองศูนย์ศูนย์หนึ่งสามเก้า อาจารย์ผู้สอนรายวิชาอาจารย์อดิเรกสุริยาวงศ์นะครับ รายวิชาคอมพิวเตอร์เอกดีไซน์นะครับ รหัสวิชา หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหกศูนย์หนึ่งสามนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง Fillet and Chamfer Tool นะครับ ครับ อย่างแรกเราต้องเปิด Solid ไว้ก่อนนะครับ ขึ้นหน้าใหม่เรากด Part ครับ จากนั้นให้เลือกไปที่คำสั่ง เอ่อ corner region กด front นะครับ จากนั้นเราก็กดตรงที่จุด origin ครับ หน้าเส้นนะครับ จากนั้นกด smart dimension ตรงนี้เราใช้เป็น หนึ่งร้อย มิเตอร์ครับ นี่เราใช้เป็น สองร้อยครับ ต่อไป ก็ใช้เป็น Pull Fillet เราก็จะใช้ ตรงนี้เราใช้เป็น สามสิบ มิลลิเมตรครับ เอ่อ โอเค เราก็ ตรงนี้ ตรงนี้ครับ นี่ครับเป็นเหลืองๆตรงนี้คือมัน fillet นะครับ อืม สามสิบ อ่า อ่า ตรงนี้ก็เป็นของมุมครับ ขออนุญาต กดเป็น Control Z มันกลับกันนะ จากนั้นเราก็มาทำใหม่เลยปึ๊บ ปึ๊บ ก็เส้นนี้ออก นี่ มันก็จะลดส่วนจุดที่แบบ แบบนี้ครับ ต่อไปผมก็ใช้แบบนี้ ปึ๊บ ลบเส้นออก ปึ๊บ ปึ๊บ ต่อไป จะเป็นส่วนของ Sketch Chamfer แล้วเรา Ctrl Z กลับไปก่อน แค่มุมเดียวพอครับ เอ ซี ยกเลิกคำสั่ง ผมขออนุญาต ปรับมุมก่อนนะครับ ตรงนี้หนึ่งร้อยก็ จากมุมนี้มามุมนี้ ร้อย มุมนี้ นี่เราใช้เป็นสองร้อยครับ ต่อไปเราใช้เป็นคำสั่ง Sketch Chamfer ใช้เป็น distance กับ equal distance นะครับ สักครู่นะครับ เราจะให้ค่า distance ตรงนี้เป็น สามสิบ ปึ๊บ เราจะมาคลิกเส้นตรงนี้ กับตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นมุมแบบนี้ แล้วก็กดถูกครับ ต่อไปเราก็จะไปที่ Sketch Chamfer เหมือนเดิม ต่อไปเราจะใช้แบบที่ไม่เป็น equal distance เราจะ คลิกถูกก่อน เราจะใช้ด้านบนเป็น สามสิบ อันที่สองจะเป็น ยี่สิบ โดยที่มุมเฉลี่ยจะไม่เท่ากับ สามสิบ ตรงนี้นะครับ โดยที่เราจะคลิกเส้นตัวนี้ เส้นตัวนี้ปุ๊บ มันจะหายไปสามสิบแต่ตรงนี้จะโดนหักมุมไปยี่สิบ อีกตัวจะเป็นของ Sketch Chamfer เหมือนเดิมครับ ต่อไปจะเป็น Angle Distance โดยเราจะเอาตรงนี้ออกครับ ด้านนี้ผมจะใส่เป็นสามสิบ ตรงนี้เราจะใส่เป็นสี่ สี่สิบห้าโอเค โดยผมจะกดด้านนี้ ด้านนี้ปึ๊บ ไปฝั่งนี้ข้างแรกจะเป็นมุม ไปฝั่งสอง เอ้ย ข้างแรกจะเป็นด้าน ข้างสองจะเป็นมุมนะครับ ต่อไปเราจะลองทำในส่วนของภายใน ใช้เป็น เล็กหนึ่ง นี้ มานี้ครับ วิธียกเลิกคำสั่ง ก็ที่ Smart Dimension ความกว้างของตัวนี้จะใช้เป็น สี่สิบห้า ครับ แล้วตัวนี้เราใช้เป็น สี่สิบ เราใช้เป็น Sketch Fillet ครับ เราจะเลือกมุมเป็น สี่ห้า ไม่ใช่สี่ห้า เป็นสิบ ก็ แล้วก็ชิ้น ปึ๊บ สักครู่นะครับ นี่นะอันนี้เสียงเป็นเสียง โอเค ปึ๊บ อ่า โอเคนี่ เราไปลงที่ ฟีเจอร์ ก็ ไม่ถูก เพิ่มเป็น ห้าสิบ จากนั้นเราก็ไปในส่วนของ country นี้ครับ ก็เป็นของ Sketch Tool ก็ Sketch Tool ก็ นี่เป็น Split สี่ นี่ ก็ เอส ซี เป็นการแยก ชิ้นงานนะครับปึ๊บ นี่เลย ไปแล้วก็การแยกจุดจุดพอยต์ของมัน แล้วก็ไปตรงที่ Tool แล้วก็กดตรง Sketch Tool แล้วก็กด Split ตัวนี้ ครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็กด เอ ซี แยกยกเลิกคำสั่ง นี่ แล้วเพื่อนๆลองสังเกตดูครับมันจะ เส้นมันจะแยกกันได้ ขออนุญาตแบ่งวงกลมให้ดูด้วยนะครับ ก็เป็น Tool ก็ Sketch Tool ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วกด เอส ซี นะครับ จาก quadrant คือมันจะแยกออกมา นี่ แยกออกก็ นี่ เป็นเส้นของ force ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็น ถ้าพูดง่ายๆก็จะเป็นเส้นปรับ นี่ กด option ปุ๊บ นี่ครับ ขออนุญาตย้อนกลับนะครับ ออก construction ออก ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ปึ๊บแล้วก็กด delete กดตรงนี้ delete ก็เป็นการเอาคำสั่งออกนะครับ นี่ delete เนี่ยก็จะเป็นเส้นเดียวกันครับ อืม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  delete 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 อ่า คือเราสามารถยกเลิกกลุ่มเขียวๆเมื่อกี้ได้ด้วยการกด delete นะครับ กดไปตรงที่จุดแล้วก็ delete เนี่ยแบบนี้ครับปึ๊บ อ่ะแค่นี้มันก็จะเป็นเส้นเดียวกัน ครับขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ